ถั่วงอกนี่เพาะไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่น่าจะประมาณสิบสองชั่วโมงดู สิบสองชั่วโมงงอกประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะงอกแค่ไหน อันนี้เป็นคืนที่สองนะครับมาดูว่าจะต้นโตแค่ไหน นี่ก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็น่าจะตอนเย็นน่าจะกินได้นะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีแล้วกันนะครับผมสองคืนแล้วนะเนี่ย นี่จะเป็นถั่วงอกสองคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับมาดูซิว่าต้นยาวแค่ไหนละ นี่ อืมจริงๆก็ พอกินได้นะครับเนี่ยเอามาตัดรากตัดอะไรเดี๋ยวก็เอาไปทำอะไรกินได้แต่ว่าผมอยากให้มันยาวกว่านี้หน่อยเอาไว้อีกสักคืนหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บกันเลย ครับผมมาดูถั่วงอกคืนที่สามกันนะครับผม โอ้ดูดิ โผล่มาเยอะขนาดนี้เออผมชอบประมาณนี้แหละจริงๆถ้าใครชอบแบบไม่งอกมากขนาดนี้ก็เอาแค่สองคืนนะครับผมแต่ผมสามคืนพอดีนะครับสามคืนต้นจะยาวประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวกันเลยดีกว่า ครับผมจากนั้นก็เอามาตัดรากนะครับผม นี่จะมีรากแบบนี้ เราก็มาตัดรากออก จากนั้นก็นำไปล้างนะครับผม ครับผมเท่านี้เราก็จะได้ถั่วงอกไว้กินอีกหลายมื้อเลยเนี่ย